โอ
โอ
เค
เค
นะคะตอนนี้เราก็อยู่ช่องแม็ก
แม็ก
มินทีวี
ทีวี
วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่เลยเพื่อน
Rubik
อ่าเพื่อนๆเคยเห็นไหมฮะนี่เพื่อนๆน่าจะต้องเคยเห็นกันซึ่งมันเรียกว่าอะไรนะลุยเอาทีนึง
Rubik
Rubik นั่นเองนะคะเพื่อนๆน่าจะต้องเคยเห็นกันเนาะมันเป็นประมาณนี้เลย มามันใช้ยังไงอะฮะ Rubik เนี่ย หมุน
หมุน
มันหมุนได้ทุกทิศทางเนี่ยหมุนแบบ หมุนได้แบบแนวนอนแนวตั้งแต่แนวเฉียงไม่ได้นะแล้วห้ามหมุนยังไงนะห้ามหมุนยังไง
แล้วห้ามหมุนแบบนี้
บอก แงะออกมาเฮ้ยวิญญา
แล้วห้ามหมุนแบบนั้น
เดี๋ยวมันพัง
ใช่
อ่า
นี่ <laughs> มีวิธีการหมุนกลับด้วยใช่
ถ้าเป็น Rubik ที่ไม่มีแม่เหล็กนะตอนนี้พังไปแล้วนะ
อย่าไปบอกเขา
มา ก็มาเรามาเริ่มกันเลยซึ่งมาเรามาบิดเล่นกันเลยดีกว่า อ่ะก็คือมา เห็นไหม บิดเล่นนะก็คือเราไม่ได้บิดให้มันมั่วนะ ให้เราบิดแบบอ่ะสมมุติมันมั่วอ่ะมินแก้ให้พี่แม็กหน่อยเดี๋ยวพี่แม็กจะแก้ บิดให้พี่แม็กหน่อย ตอนนี้มันมั่วยัง
มั่วแล้ว
เดี๋ยวแพทจะลองแก้ดูนะ ถ้าไม่ได้นะก็ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องหามุมก่อนเอาหนึ่ง มีที่จับเวลาด้วยนี่แค่มีที่จับเวลาด้วยที่แม็กใช้ใน stat
แต่ว่าเราจะยังไม่ใช้
เราจะยังไม่ใช้แล้วกันแค่จะบิดอย่างเดียว หนึ่งสองสามไปดื้อดื้อดื้อ
พี่เก่งอ่ะ
ดื้อดื้อดื้อ ได้แล้วนี่เป็นสีเดียวกันแล้วโอ้
จีเนียส
บิดให้เป็นสีเดียวกันแบบนี้เลย
ไอ้อยากลองหมุนที่มินแก้ดิ
อ่ะงั้นลองหมุนให้มินแก้จะใช้เครื่องจับเวลาไหมอ่ะพี่แม็กแก้ให้มินเสร็จแล้วมามินลองซบดูซิมินแก้ได้ไหมเนี่ยถ้าพี่แม็กแก้แบบนี้ให้มินอ่ะ
เอาง่าย
มินหมุนดูดิหมุนได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาไป เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ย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 เผื่อได้เผื่อได้เย้
โอเค คราวนี้เราจะมาลองจับเวลากันบ้างนะคะ
จับเวลากันคนละรอบ
อ่า พี่แม็กลองจับด
มา
ู
อันนี้ตอนนี้เราลองมาจับเวลากันบ้างมา อันนี้ก็
นั่งเก้าอี้
พี่แม็ก หมุนมั่วให้ตัวเองแล้วมางั้นลองแก้ดูนะ เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้มันเริ่มคุ้นแล้ว
เดี๋ยวนะ มาแล้วมาแล้วหมุนหมุนย้อนหมุนย้อน ว้าว เก้าจุดหกสี่วินาที
อื ม ไหนลอง random ใหม่ว่าเวลาสถิติจะดีขึ้นไหมอ่ะน้องมิ้นลอง random เองแล้วแก้
อ่ะ มิ้นหมุนเองนะให้มิ้นแก้เลย
อ่ะคัดมิ้นนี่ดูมั่วไหม
เลย อ่า
เดี๋ยวหมุนให้ดู
ที่ ชื่อจับเวลาได้นะคะ
อ่ะหนึ่งสองมาหยุดคัดมา มิ้น ไปเฮ้ยไปแล้วเอาละเอาละไปละเฮ้ยท่านผู้ชม เอามาส่องดูกันว่ามิ้นจะแก้ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยมันใกล้แล้วนะมิ้นเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว มันแก้ได้ยังอ่ะมันแก้ได้ยังท่านผู้ชมท่านผู้ชมมามาลุ้นกันนะมาลุ้นกันอย่าเอ
เย้
อ
หกจุดสี่เจ็ด
เท่าไหร่นะ
โอเคค่ะ
สิบหกจุดสี่เจ็ดโอ้เยโอ้โอ้ไม่กูด
อ่าไหนพี่แม็กลองอีกทีนึง อยากให้ลองคนละทีว่าใครจะเร็ว
คนละทีคนละที
ทำสถิติใหม่ ทำ random แล้วก็แก้เลย
มิ้นท์น่ะทำไม่เร็วหรอกแต่ว่ามิ้นทำดี
อืม
อ่ะพร้อมนะ
อ่ะ three two
อ่ะมั่วจริงให้เพื่อนดูอ่ะมั่วจริง
เริ่ม
มั่วมากมิ้นแก้ไม่ได้
ลองไป ดื้อดื้อ ดื้อดื้อ
ที่เขาทำได้ยังไง
สองศูนย์ มันเร็วมากคือสถิติโลกเนี่ยอยู่ที่
อ่ะ
สามจุดสี่เจ็ด นะแต่พี่แม็กไม่มีวิดีโอให้ดูนะฮะ
หยุด อ่ะคัดเพราะว่ามันจะหมุน
อ่ะ
นี่มั่วไหมฮะ หยุดคัดมั่วไหม
อ่ะมั่วไหม
อ่า งั้นเริ่มจับเวลาได้ค่ะจาก random three two one
ไป เอาแก้แล้วไป เอาเดี๋ยวเราจะปิดคลิปเลยเออ เท่าไหร่
เจ็ดจุดหนึ่งสาม
เจ็ดจุดหนึ่งสามฮะ
โอเค
ดูว่ามันเหมือน เดิม
ว้าวมา
วิ่งแล้ว
ก็เป็นไงบ้างฮะกับ Rubik นี้ อ่านั่งลงนั่งลง
นั่งลงกัน
อ่ะก็เป็นไงฮะเพื่อนๆก็เป็นของเล่น fidget toy
Rubik ฝึกอะไรบ้าง
อ่าโอเค Rubik ฝึกอะไรบ้าง
ฝึกสมาธิฝึกมือ
เหมือน stack เลยเหมือน stack
แล้วก็ฝึกสมอง ฝึกมือทำให้เขียนหนังสือสวยๆนะฮะ
อ่า
อย่าลืมกดไลค์
ไอ้ก็แชร์
กดแชร์และกด
ก็ sub subscribe
subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะ
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ไว้ดี
bye bye